สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสร้างสื่อการสอนคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า Math Box นะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทรงลูกบาศก์แบบนี้นะคะ ภายในประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมทรงปริซึมแบบนี้แปดรูปด้วยกันนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยสามเหลี่ยมทรงพีระมิดแบบนี้สองรูปด้วยกันค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ Math Box นะคะอันดับแรกเลยนะคะ กระดาษแข็งสีต่างๆตามที่ต้องการ กรรไกรค่ะ ดินสอ คัตเตอร์ กาวสองหน้าแบบบางค่ะ เทปใส นี่จะมีสองขนาดด้วยกันนะคะ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ ไม้บรรทัด แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเนื้อหาที่เราต้องการที่จะแปะลงใน Math Box ของเราค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ซึ่ง Math Box นี้นะคะ เราจะประกอบด้วยสามเหลี่ยมทรงพีระมิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามเหลี่ยมทรงปริซึมนี้นะคะ เราจะมาดูขั้นตอนในการสร้างสามเหลี่ยมทรงพีระมิดก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โดยให้ด้านนี้ยาว ยี่สิบหก ด้านนี้ยาว ยี่สิบหก ค่ะ จากนั้นก็ตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ โดยด้านนี้ยาว ยี่สิบหก ด้านนี้ยาว ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็มีความสูงตรงนี้เท่ากับ สิบแปดจุดห้า นะคะ โดยเราจะเหลือพื้นที่ที่ไว้ใช้ในการประกอบนะคะ ตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเราจะใช้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้นะคะ สี่ชิ้นด้วยกันค่ะ เมื่อเราได้มา สี่ชิ้นแล้ว เราก็นำมาประกอบเข้ากับฐานนะคะ โดยฐานเราก็จะติดกาวสองหน้าแบบบาง รอบฐานนี้เลยนะคะ ติดกาวสองหน้าแบบบาง จากนั้นเราก็นำมาประกอบ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทรงพีระมิดแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการสร้างสามเหลี่ยมทรงปริซึมกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ โดยเราจะให้ด้านนี้ยาว สิบสาม เซนติเมตร ด้านนี้ยาว ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ จำนวนหนึ่งรูป แล้วต่อมานะคะ เราก็จะสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ โดยให้ด้านนี้ยาว ยี่สิบหก เซนติเมตร ด้านนี้ยาว ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็มีความสูงตรงนี้นะคะ เท่ากับ สิบแปดจุดห้า แล้วเราก็จะเหลือขอบไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เพื่อใช้ในการประกอบนะคะ ต่อมาเราก็จะสร้างสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ โดยด้านนี้ยาว ยี่สิบหก ด้านนี้ยาว สิบเก้า นะคะ แล้วก็จะมีความสูงตรงนี้เท่ากับ สิบสามจุดแปด แล้วเราก็จะเหลือขอบไว้ใช้ในการประกอบเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็สร้างสามเหลี่ยมหน้าจั่วเช่นเคยนะคะ โดยด้านนี้ยาว ยี่สิบหก ด้านนี้ยาว ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็มีความสูงตรงนี้ สิบเก้า เมื่อเราสร้างรูปสามเหลี่ยมนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดแบ่งครึ่งรูปสามเหลี่ยมนี้ ก็จะออกมาเป็นรูปนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป เมื่อเราตัดกระดาษได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบเข้ากับฐานที่เป็นรูป สี่เหลี่ยมด้านขนานของเรานะคะ โดยเราจะติดกาวสองหน้าแบบบางที่ขอบขอบฐานนี้นะคะ จากนั้นเราก็ประกอบโดยการนำรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปนะคะ มาไว้ข้างๆแบบนี้ จากนั้นก็ ประกอบแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทรงปริซึมแบบนี้ค่ะ ซึ่งในการทำ Math Box ครั้งนี้นะคะ เราก็ จะใช้สามเหลี่ยมทรงปริซึมทั้งหมด แปด รูปด้วยกันนะคะ ซึ่งมาประกบกันก็จะเป็นสีคู่ค่ะ หลังจากที่เราสร้างรูปสามเหลี่ยมทรงพีระมิดกับสามเหลี่ยมทรงปริซึมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมทรงลูกบาศก์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาสามเหลี่ยมทรงปริซึมสองชิ้นนะคะ มาประกบกันแบบนี้ แล้วก็ติดด้วยเทปใสขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเมื่อติดด้วยเทปใสขนาดใหญ่แล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะคะ ซึ่งสามารถพับไปมาได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอามาเรียงกันในรูปแบบนี้นะคะ โดยที่อยู่ซ้ายมือสุดตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมทรงพีระมิดนะคะ นี่สามเหลี่ยมทรงปริซึม สามเหลี่ยมทรงพีระมิด สามเหลี่ยมทรงปริซึม สามเหลี่ยมทรงปริซึม แล้วก็สามเหลี่ยมทรงปริซึมนะคะ โดยเราก็จะติดเทปใสตรงนี้นะคะ เหมือนกับที่เราติดปริซึมสองรูปติดกันนั่นเลยค่ะ หลังจากที่เราติดเทปใสแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหาที่เตรียมไว้มาแปะให้ครบทุกด้านนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราสามารถพับเก็บเป็นกล่องสี่เหลี่ยมได้ค่ะ และเราก็สามารถพลิกแพลงให้เป็นรูปต่างๆได้ด้วยค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสาธิตการสร้าง Math Box เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ